สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ห้าพระคำได้กล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นขอทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงอย่างเหลือล้นและมิได้ทรงตำหนิ และจะทรงประทานให้แก่ผู้นั้น เอเมนครับ พระธรรมยากอบ อาสอนให้เราทุกคนที่จะพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ถ้าเราขาดสติปัญญาหรือขาดความเชื่อ ให้เราทูลขอกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะทรงประทานให้กับเรา โดยที่พระเจ้าจะไม่ตำหนิหรือว่าว่ากล่าวให้กับเราว่าทุกอย่าง เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างในชีวิตของเรา และดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังตามพระวจนะคำของพระเจ้า วันนี้เราจะมาทูลขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการที่จะเติมเต็มโดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อห้า พระธรรมได้กล่าวไว้ว่าหากเราขาดสติปัญญาให้เราทูลขอกับพระเจ้า ให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงประทานพันธสัญญาที่ดีให้กับเรา ประทานสติปัญญาที่ดีเลิศให้กับเราในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะแก้ปัญหาชีวิต ในการที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านหุบเขาเงามัจจุราชผ่านอันตรายใดๆที่จะมาใกล้ลูกของพระองค์ ขอให้เราที่เราจะพึ่งพาฤทธิเดชที่มาจากพระองค์มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง และก็ให้เราที่จะพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าโดยการดำเนินชีวิตผ่านทุกเรื่องราวผ่านการทรงเลือกและทรงเรียกเราให้เราที่จะรับใช้พระเจ้า ให้เราที่จะประกาศพระวจนะคำของพระเจ้า ให้เราที่จะเติบโตในทางของพระองค์ ให้เราที่จะติดสนิทพระองค์ ให้เราที่จะมีผลพระวิญญาณทั้งเก้าประการในชีวิตของเราในการที่จะดำเนินชีวิตพึ่งพาฤทธิเดชที่มาจากพระองค์ จึงอธิษฐานฝากมอบทุกคนฝากมอบพี่น้องอวยพรพี่น้องอวยพรทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระองค์ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ